สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันชวัญญาฉิมมาละค่ะ หรือว่าปอเช่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามาพบกันในโอกาสพิเศษนะคะ กับรายการห้องข่าววันหยุดค่ะ THAIPOST Holiday ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปเที่ยวชมอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ใจกลางกรุงพนมเปญค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เองนะคะ ก็ได้รับการบูรณะมาจากศาลากลางเก่าค่ะ จนมาเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับด้านการเงินของกรุงพนมเปญนะคะ ซึ่งก่อนอื่นค่ะ เราจะไปดูบรรยากาศบ้านเมืองของกัมพูชาในขณะนี้ก่อนกันเลยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมายังกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะพบว่ามีการพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก เนื่องจากว่าเต็มไปด้วยอาคารสมัยใหม่ และตึกสูงระฟ้า รวมถึงย่านการค้าใหม่ที่เกิดขึ้นหลายแห่งค่ะ แต่เนื่องจากอดีตของกัมพูชาเองนะคะ เคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส จึงทำให้อาคารบ้านเรือนโดยรอบนะคะ ยังคงสไตล์โคโลเนียล บวกกับศิลปะแบบเขมรไว้อย่างน่าสนใจค่ะ เช่นอาคารไปรษณีย์กลางนะคะ แล้วก็ตลาดกลางค่ะ ที่เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะ ส่วนสถานที่ที่เกริ่นไว้ในตอนต้นรายการนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์โซโซโรค่ะ แห่งนี้นะคะ ที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีในนามพิพิธภัณฑ์เงินและเศรษฐกิจกัมพูชาค่ะ โดยตั้งอยู่ใกล้กับตลาดกลางคืนและแหล่งท่องเที่ยวริมแม่น้ำนะคะ โดยครั้งหนึ่งค่ะ อาคารแห่งนี้ค่ะ เคยเป็นศาลากลางในสมัยที่กัมพูชานะคะ ได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสค่ะ ที่สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ รวมเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแล้วค่ะ ก็มีการทรุดโทรมไปตามกาลเวลา กระทั่งได้กลับมาเริ่มบูรณะใหม่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ และมีการปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันนะคะสำหรับความโดดเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือได้ถ่ายทอดมุมมองที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกัมพูชาค่ะ โดยมีการนำเสนอความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างการเงินเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ผู้เข้าชมสามารถค้นพบประวัติศาสตร์การเงินของกัมพูชาได้ด้วยตนเอง ผ่านตู้จัดแสดงโชว์ แล้วก็แผงควบคุมจำนวนมากที่ปรับปรุงด้วยการนำเสนอแบบมัลติมีเดียค่ะโดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ได้แบ่งการนำเสนอออกเป็น สาม ช่วงยุคประวัติศาสตร์ค่ะ ตั้งแต่อาณาจักรฟูนันถึงอังกอร์นะคะ ครอบคลุมศตวรรษที่ หนึ่งถึงสิบห้า โดยผู้เข้าชมนะคะ จะได้รับชมกับโบราณวัตถุเหรียญแล้วก็เรื่องราวผ่านภาพประกอบคำบรรยายค่ะ และก็ยังมีการจัดแสดงข้อมูลของขบวนการของกษัตริย์นะคะ จากการปกครองของฝรั่งเศส ในสมัยที่กัมพูชาเคยตกเป็นอาณานิคมค่ะ ไปจนถึงการปกครองในรุ่นของเขมรแดงนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เห็นรูปแบบของธนบัตรและก็เหรียญนะคะ ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ในส่วนของการจัดแสดงก็ยังมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้ผู้ชมนะคะ ได้เข้ามารับชมวิวัฒนาการและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของกัมพูชาค่ะ ว่าสามารถช่วยยกระดับมาตรฐานค่าครองชีพโดยรวมของชาวกัมพูชาได้อย่างไรนะคะ โดยใช้เทคโนโลยี Interactive นะคะ ที่ดึงดูดด้วยเกมบนหน้าจอสัมผัสอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ผู้คนกัมพูชารวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายเงินในกัมพูชาเวลานี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะใช้สกุลเงินเรียวกัมพูชาค่ะ ควบคู่กับสกุลดอลลาร์สหรัฐในการทำธุรกรรม ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ากัมพูชาเองเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศค่ะ ที่ผู้คนคุ้นชินกับการใช้เงินสองสกุลไปในคราวเดียวกัน ในส่วนของการจัดจำหน่ายสินค้านะคะ ตามห้างสรรพสินค้าหรือตามร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคหรือบริโภคนะคะ ส่วนสินค้าของจีนก็จะมีการเปิดขายตามหน้าร้านของชาวจีนโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สินค้าที่วางจำหน่ายส่วนใหญ่ก็จะถูกปิดป้ายบอกราคาเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีการวางแผนไว้ว่าอยากจะลองไปเที่ยวชมที่พนมเปญดูก็อยากจะให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแลนด์มาร์คสำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมได้ลองไปเที่ยวชมกันดูค่ะ ต่อมานะคะเรามาทางฝั่งของลาวกันบ้างค่ะ ซึ่งลาวก็เป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับไทยนะคะ โดยมีการรายงานออกมานะคะว่าในครึ่งปีแรกค่ะที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยหลั่งไหลเดินทางเข้ามาเที่ยวในลาวทะลุกว่า หนึ่งล้านหกแสนคนด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากกว่าปีที่แล้ว นับตั้งแต่ที่รถไฟจีนลาวนะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยได้เปิดให้บริการค่ะ นับตั้งแต่รัฐบาลลาวกลับมาเปิดประเทศต้อนรับนักเดินทางต่างชาติ และการเปิดให้บริการรถไฟจีนลาว จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางมาเที่ยวลาวในปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ โดยการเดินทางด้วยขบวนรถไฟจีนลาวนะคะ ได้รับความนิยมและนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมาก โดยรถไฟขบวนนี้เองนะคะ จะวิ่งผ่านแขวงหลวงพระบางและอุดมไซค่ะ ซึ่งสถานที่โดยรอบนะคะ ระหว่างเดินทางเนี่ยก็จะมีกิจกรรมผจญภัยที่น่าสนใจ แล้วก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายชิลมากเลยค่ะ สำหรับทางการลาวนะคะ ก็มีการประมาณการออกมาว่าจำนวนนักเดินทางชาวจีนนะคะ ที่เดินทางเยือนลาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงถึง สามแสนหกหมื่นแปดพัน คนด้วยกันค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเอ็ด จากปีก่อน นอกจากนี้แล้วนะคะ รัฐบาลลาวก็ยังได้จัดอีกหลายโครงการค่ะ ประชาสัมพันธ์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนค่ะ ภายใต้โครงการ Visit Lao China Year และก็โครงการลาวเที่ยวลาวค่ะ พร้อมกับยกให้การท่องเที่ยวเป็นภารกิจสำคัญสูงสุดในความพยายามที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลลาวก็กำลังเตรียมโครงการพิเศษค่ะ ที่เรียกว่าโครงการปีแห่งการเยือนลาว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างน้อย สี่ล้านหกแสนคนในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก และจะสร้างรายได้สูงถึง เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะ ค่ะในฐานะที่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีการชูในด้านของการท่องเที่ยวมาอย่างตลอดนะคะต่อไปค่ะเราก็คาดหวังว่าเราก็จะจับตารอดูนะคะว่าทางฝั่งลาวจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ ค่ะปิดท้ายกันที่บ้านเราบ้างนะคะต้องบอกว่าตลาดนักท่องเที่ยวจีนค่ะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจและได้รับความสำคัญจากทั้งภาคส่วนเอกชนแล้วก็รัฐบาลไทยมาโดยตลอดนะคะปีนี้ค่ะเรามีความคาดหวังว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคนค่ะแต่ก็ผ่านมาแล้วถึง เจ็ด เดือนนะคะตัวเลขยังไม่ถึงครึ่งของเป้าที่วางแผนไว้ค่ะโดยหมัดเด็ดในการดึงนักท่องเที่ยวชาวจีนมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามได้จากการรายงานพิเศษของคุณก้องลลิเทพค่ะ
แม้ว่าภาคการท่องเที่ยวของไทยจะส่งสัญญาณฟื้นตัวอย่างชัดเจนจากตัวเลขล่าสุดที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยออกมาพบว่าในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยแล้วถึง สิบห้าล้านสามแสนคน คิดเป็นการเติบโตมากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่ก็ยังมีอยู่หนึ่งตลาดสำคัญที่ผลงานถือว่ายังไม่เข้าเป้าหมาย นั่นก็คือตลาดจีน ซึ่งพบว่าในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าไทยเพียง หนึ่งล้านแปดแสนคน ยังไม่ถึงครึ่งของเป้าหมายที่ททท.และกระทรวงท่องเที่ยววางแผนเอาไว้ที่ ห้า ล้านคน แน่นอน มีหลายปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนยังไม่ตัดสินใจออกมาท่องเที่ยวไทยมากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจในประเทศของจีนเอง เรื่องของราคาแพ็กเกจท่องเที่ยวที่มีราคาสูงขึ้น โดยพบว่าในขณะนี้ราคาแพ็กเกจทัวร์เดินทางมายังประเทศไทย มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าตัว เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า โดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ถึง หกพัน หยวน หรือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท รวมถึงยังมีประเด็นที่ทางรัฐบาลจีนยังจำกัดการเดินทางแบบกรุ๊ปทัวร์ในบางประเทศ และมีการส่งเสริมให้มีการเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อการตัดสินใจในการท่องเที่ยวของชาวจีนด้วยเช่นกัน ทั้งนี้จากการพูดคุยกับไกด์ท้องถิ่นชาวจีนยังระบุว่าเรื่องสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนยังไม่กล้ามาไทยมากนัก นั่นก็คือกระแสในแง่ลบเรื่องความปลอดภัย หลังจากในช่วงที่ผ่านมามีข่าวที่นักท่องเที่ยวชาวจีนถูกหลอกถูกทำร้ายร่างกายจนบางรายถึงแก่ชีวิตในไทย และก็มีข่าวแบบนี้ออกมาต่อเนื่องเป็นระยะในประเทศจีน จึงทำให้ชาวจีนเองก็ไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัย และทำให้มีการชะลอแผนการเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยตามไปด้วย ทั้งหมดนี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ทางฝ่ายไทยจะต้องร่วมกันสร้างความเชื่อมั่นให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ ประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภา ที่ได้มีโอกาสไปเป็นประธานเปิดงาน Thailand MICE Roadshow in China สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ที่จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือ ที เซป ออกมาเปิดเผยว่าได้มีการหารือกับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่ง และหารือกับภาคเอกชนของไทยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆ ซึ่งพบว่าในส่วนของการทำวีซ่าจะมีการปรับปรุงกระบวนการและเพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมากขึ้น โดยเฉพาะการเพิ่มเมนูภาษาจีนที่จะช่วยให้สามารถกรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้น ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นผลดี พร้อมกันนี้ยังจะมีการบูรณาการข้อมูลและบริการท่องเที่ยวต่างๆของไทย ทั้งจองห้องพัก เที่ยวบิน และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้อยู่ในเว็บเพจเดียวกัน เพื่อง่ายแก่การค้นหาข้อมูล ส่วนความกังวลเรื่องความปลอดภัยนั้น พลเอกธนศักดิ์กล่าวว่าประเด็นเหล่านี้มาจากสื่อบางประเภทประโคมข่าวเกินจริง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวจีนน้อยมาก จะมีก็เพียงการปราบปรามกลุ่มคนจีนที่เข้ามาทำผิดกฎหมาย และเป็นกลุ่มจีนสีเทา ซึ่งไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดในเรื่องเหล่านี้ รวมถึงทางการไทยเองก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วย ล่าสุด กระทรวงการต่างประเทศได้เพิ่มความสะดวกในการขอรับการลงตรวจตราเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว หรือการทำวีซ่า ซึ่งได้มีการลดขั้นตอนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว โดยได้ปรับลดเอกสารประกอบการยื่นขอรับการตรวจลงตาประเภทท่องเที่ยว พร้อมกับลดระยะเวลาสำหรับการพิจารณาการตรวจลงตารับวีซ่า เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยโดยเฉพาะจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน นี่ถือเป็นมาตรการเชิงรุกล่าสุดของประเทศไทยที่นำออกมาใช้ ทั้งนี้เพราะเห็นว่าที่ผ่านมาการดึงนักท่องเที่ยวจีนยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก สอดคล้องกับข้อมูลที่มีการสำรวจกับสมาคมโรงแรมไทย ผ่านดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการที่พักแรม ที่ทำการเปิดเผยในเดือนกรกฎาคม ซึ่งมีการประเมินกันว่าในไตรมาสที่สามที่จะถึงนี้ โรงแรมส่วนใหญ่ประเมินว่าลูกค้าจีนจะกลับมาไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะทยอยเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สี่ แต่ก็ยังต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ดังนั้นความคาดหวังที่จะเห็นนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยตามเป้าหมายที่วางไว้น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียว แม้ว่าในขณะนี้ยังมีข้อดีอยู่เล็กๆ ก็คือในเดือนกรกฎาคม มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทยเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยตัวเลข สี่แสนเก้าพัน คน ถือเป็นเดือนแรกที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนแซงหน้ามาเลเซีย ซึ่งตามมาเป็นอันดับสอง ซึ่งจากนี้ต้องติดตามต่อไปว่าการปรับแผนครั้งใหม่ของรัฐบาล โดยเฉพาะในเรื่องของการลดขั้นตอนวีซ่า จะช่วยสร้างโมเมนตัมให้นักท่องเที่ยวแดนมังกร เดินทางเข้ามาไทยแตะ ห้าแสน คนต่อเดือนได้หรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ หากทำได้อย่างน้อยปิดปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขนักท่องเที่ยวจากจีนก็น่าจะบรรลุมากกว่า สี่ ล้านคนอย่างแน่นอน และสร้างรายได้รวมให้กับประเทศไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทในปีนี้
ค่ะทั้งนี้เราก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่ามาตรการของทางรัฐที่ออกมาเนี่ยจะสามารถช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอปิดท้ายไปด้วยสาระและโครงการดีๆจากไทยเบฟค่ะ วันนี้เสนอตอนโครงการช้างโมบายฟุตบอลคลินิก สร้างคนด้วยกีฬา สร้างคุณค่าด้วย sportsmanship ส่วนดิฉันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
โครงการช้างโมบายฟุตบอลคลินิก ไทยเบฟ เราพร้อมที่จะมอบโอกาสให้กับเยาวชน ในการเข้าถึงการเรียนรู้และการฝึกฝนทักษะทางกีฬา ที่พร้อมกับการปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬา สร้างคนด้วยกีฬา สร้างคุณค่าด้วย sportsmanship เพื่อพัฒนารากฐานของเยาวชนไทยไปสู่นักกีฬาระดับอาชีพในอนาคต เป้าหมายที่จะพัฒนาโครงการช้างโมบายฟุตบอลคลินิกไปให้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย พร้อมที่จะกระจายโอกาสเพื่อให้ความรู้ด้านกีฬาฟุตบอลแก่เยาวชน เราดำเนินการต่อเนื่องในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย สร้างพื้นฐานการเรียนรู้ให้กับเยาวชน อย่างมีมาตรฐาน พัฒนาทักษะที่ดีขึ้นให้กับเยาวชนไทย ต่อเติมความฝันของเยาวชน สู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อให้เขาเหล่านั้นได้ค้นพบศักยภาพของตัวเอง เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนคือแก่นของการพัฒนาที่ยั่งยืน การนำเอากีฬามาเป็นเครื่องมือปลูกฝัง พัฒนาเยาวชน ให้ได้เข้าใจถึงบทบาทเกม กติกา ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา จะนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ พัฒนาวงการกีฬาสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
สนับสนุนโดย